สวัสดีค่ะอาจารย์ จะถามพอดีเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเม็ดเลือดขาวพอดีก็นึกขึ้นมาได้ว่าจะถามอันนี้ก่อน พอดีเดี๋ยววันนี้ต้องไปเจาะเลือดพอดีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นผู้ป่วยมะเร็งอยู่นะคะผ่าตัดไปแล้วประมาณ7 เดือนคือเป็นมะเร็งรังไข่ผ่าตัดไปแล้วทั้งรังไข่แล้วก็มดลูกทีนี้มันมีส่วนที่แปะอยู่ที่ลำไส้ ใหญ่ด้านปลายนะคะประมาณ3 เซนที่ตอนนี้ที่เป็นเนื้องอกตรงนั้นอยู่ กำลังจะคีโมทีนี้จะถามอาจารย์ว่า มันมีช่วงที่ผ่านมาที่ไม่ได้คีโมก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันต่ำมากนะคะทีนี้ก็เลยคุณหมอก็เลยเลื่อนนัดไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมาวัดใหม่แล้วก็มันก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ 3,450 ซึ่งถ้าจากตารางเนี่ยโดยปกติมันจะอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 จะปกติใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าก็ยังพอที่จะคีโมได้แต่พอดี ทางนี้จัดค่ายก่อนก็เลยบอกคุณหมอบอกว่า ขอยืดระยะเวลาคีโมไปสักประมาณ10 วันคุณหมอก็โอเคเพราะดูจากค่าเลือดแล้วยังพอได้อยู่ ก็เลยจะถาม อาจารย์ว่า เนี่ยค่ะที่ค่าเม็ดเลือดขาวค่ะที่เราต้องให้มันขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ได้คีโมเพื่อจะคีโมได้นะคะ
อืม
เพราะกะว่าถ้าหลังจากคีโมแล้วค่อยมาใช้ยา9 เม็ดที่อาจารย์สอนแนะนำนะคะมาล้างพิษ แล้วจะขอยืดช่วงคีโมออกไปให้มันยาวขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเพื่อจะได้มีเวลาล้างพิษจากคีโม
อืม
ก็เลยจะถามอาจารย์ว่า อาหารที่กินสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยค่ะซึ่งมันจะต้องอัดโปรตีนให้เยอะ ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ก็เขาก็จะบอกว่าต้องเป็นอกไก่ต้องเป็นไข่ขาว
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่อ่า
ทีนี้ กินพวกนี้เข้าไปเนี่ยช่วงแรกๆคีโมเข็มที่1ถึงเข็มประมาณเข็มที่4อ่ะ ค่าเลือดมันยังโอเคอยู่ค่ะมันอยู่ที่ 5,000 เลยค่ะเม็ดเลือดขาวอ่ะ มันก็สามารถที่จะทำคีโมได้ไม่มีปัญหา แต่พอมาช่วงหลังเนี่ย เริ่มมากินผักเดือนหนึ่งก่อนที่จะมาที่สันติอโศกเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะมาเข้าค่าย แล้วแต่ยังกินไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่นะคะก็เริ่มเนื้อสัตว์ก็กินน้อยลง แต่สัตว์ใหญ่ไม่ได้กินอยู่แล้วนอกจากไก่สัตว์ใหญ่ที่สุดที่กิน นะคะแล้วก็ปลาก็กินได้บ้างเพราะว่าถ้าต้องไปซื้อทำเองพอไปตลาดแล้วเห็นแล้วมันทำใจไม่ได้เพราะมันยังพะงาบพะงาบอยู่
อืม อืม
ก็ส่วนมากก็จะไปซื้อที่ตลาดที่เขานึ่งเสร็จแล้วแต่นึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ผงชูรส
อืม
มันก็ย้อนแย้งก็รู้สึกแบบไม่รู้จะทำยังไงก็ไปกินนมตามที่คุณหมอแนะนำว่าจะต้องเป็นนมเอนชัวสำหรับคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง ตัวมันก็เลยจะวนเวียนอยู่อกไก่ไข่ขาววันละ10 ฟองแล้วก็นมเอนชัวอยู่ประมาณนี้
โอ้โห
ก็จะวนเวียนเนี่ยแต่นอกจากเดือนที่ผ่านเดือนก่อนหน้าที่มาเจอเนี่ยเริ่มเป็นผักเยอะขึ้นเพราะดูทาง TikTok ที่เป็นผู้ป่วยที่มาเข้าค่ายแล้วเขาไปทำคลิป พออันนี้พอไป เจาะเลือดเพื่อคีโมเลือดมันก็ไม่ผ่านค่ะอาจารย์ ก็เลยถามอาจารย์ว่า ถ้าเราจะกินโปรตีนที่แทน พวกนมพวกอกไก่พวกไข่ขาว จากที่นี่เขาบอกว่าให้กินเป็นพวกถั่วลิเย็นใช่ไหมคะก็จะเป็นถั่วเขียว แล้วอาจารย์เห็นบอก แล้วเห็นบอกว่ามันกินได้ไม่เกินวันละ5 ช้อนแต่สำหรับคนที่ป่วยที่ต้องสู้เพื่อที่จะไปคีโมให้ผ่านเนี่ย เราจะต้องกินเยอะกว่าคนปกติใช่ไหมคะ
อันนี้
ต้อง อัดให้เยอะขึ้น
อาจารย์ไม่ได้พูดว่าไม่ให้เกิน5ช้อนนะอาจารย์ใช้คำว่า5ช้อนบวกลบ <laughs> บวกก็ได้ลบก็ได้บางคนเขากินไม่ถึงก็ต้องลบ
ก็ เรากินทั้ง3 มื้อได้ไหม
ได้ก็ดูความสบาย ให้กินเท่าที่เรารู้สึกสบายถ้าเราต้องใช้โปรตีนที่มากเราก็บวกขึ้นไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ
นะให้ดูความสบายถ้ามันเกินมันจะปวดเอวเอง มันจะปวดเอว นะมันจะปัสสาวะเข้มๆกินไม่เข้าท่าหรอกแล้วก็ปวดเอวเพราะมันจะขับออกทางปัสสาวะขับออกทางไตโปรตีนน่ะมันต้องกินพอดีสบาย เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องไอ้ว่าเม็ดเลือดต้องกินให้เยอะที่ให้เม็ดเลือดขาวมันขึ้น เม็ดเลือดขาวมันจะขึ้นได้ดีเมื่อมันได้พอดี เกินมันก็เสียพลังขับออกนะ ไม่ต้องไปกินหรอกจากอกไก่จากอะไรอะไรที่ว่ามานั้นน่ะไม่ต้องหรอกโอ้โหกินได้เยอะแยะอย่างนั้นนะกินจากถั่วนี่ก็พอแล้ว
โอ้โห
อกไก่ไข่ขาวอะไรนะไม่ต้องหรอก
ไป
อาหารเสริมตรงนั้นตรงนี้นะถั่วนี่โปรตีนดีที่สุดแล้วเอาหลากหลายชนิดไม่ต้องว่าถั่วเขียวอย่างเดียวหรอกเอาเถอะเขียวเหลืองดำอะไรก็ใส่ไปเถอะอย่างน้อยก็3ชนิดนะขาวเขียวเหลือง
อ๋อทั้งร้อนและเย็นนะ อ๋อ
ใส่เข้าไปเลยถั่วหลากหลายชนิดเลยนะเน้นไปทางถ้าได้ขาวเขียวเหลืองได้ก็ดีแล้วก็มีดำปนบ้างแดงดำปนบ้างเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะถั่วมันภาพรวมมันไปโทนเย็นอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอกแม้แต่ถั่วร้อนมันก็ยังมีโทนเย็นอยู่ในตัวเองอยู่ นะ ก็ใช้ถั่วหลากหลายชนิดเลยแล้วทานก็ลองดู5ช้อนแรงเต็มไหมถ้าไม่เต็มก็6ช้อน7ช้อนไปหรือจะหลายมื้อก็ไม่มีปัญหาหรอกให้ดูแรงเราเต็มๆแรงเต็มๆนั่นแหละเป็นจุดที่เม็ดเลือดขาวแข็งแรงที่สุดไม่ต้องไปคิดถึงปริมาณเม็ดเลือดขาว ให้เอาเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงร่างกายที่แข็งแรงมันจะสู้ทุกอย่างได้คำว่าแข็งแรงคือสบายเบากายมีกำลังแรงเราเต็มที่สุดน่ะเราสบายที่สุดแรงเต็มที่สุดนั่นแหละคือทุกอวัยวะทุกเม็ดเลือดทุกอวัยวะมันมีประสิทธิภาพสูงสุด เราไม่ต้องไปเอาตัวเลข ไม่ต้องไปเอาตัวเลขของค่าเลือดค่าอะไรเป็นหลัก เพราะมันไม่ใช่ตัวหลัก
เพราะว่า
ตัวหลักคือแรงเต็ม
ถ้าสมมุติว่ารอบต่อไปเนี่ย มันถ้าเลือดมันไม่ผ่านเนี่ยเขาจะต้องมาฉีดกระตุ้นเราอะค่ะ <laughs> ฉีดกระตุ้นเรา
เราก็ไม่ต้องฉีดเราไม่ต้องฉีด ให้มันไม่ผ่านไปเรื่อยๆดีแล้วจะได้ไม่ต้องทำ จะได้ไม่ต้องทำคีโม
เพราะว่ามีเขาก็จะ
โชคดี นะ อาจจะไม่ต้องคีโมก็ได้นะถ้าโชคดีนะ ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม อย่างนี้นะ
ได้ยินค่ะ
ลองปฏิบัติแบบนี้ไปแล้วเนี่ยอาจารย์มองอย่างนี้ว่าถ้าเราโชคดีเนี่ย อาจารย์มองว่าอาจารย์มีผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่ลำไส้นี่แหละ แล้วก็ปฏิบัติตัวได้ดีเนี่ยมันยุบเร็วเหมือนกันนะ มันยุบเร็วไอ้ก้อนมะเร็งนะมันยุบเร็วอยู่ นะเพราะเราไม่ได้ใส่พิษอะไรเข้าไปเพิ่มเติมแล้วไอ้ก้อนที่ผลิตขึ้นมามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ชีวิตจะส่งเม็ดเลือดขาวไปสลาย ยิ่งก้อนแค่3 เซนเนี่ยนี่โอ้ยสบายมากเลยเนี่ยให้แช่สะโพกช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง ให้เอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นน่ะเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยนะขยี้เราตอนเหล้าไม่มีก็น้ำสกัดก็ได้น้ำสกัดสัก1 ถึง 3 ช้อน ช้อนแกงนะ1 ถึง 3 ช้อนแกงก็ได้ นะประมาณนั้นน่ะใส่ในกะละมังหนึ่งน่ะใส่น้ำไปพอประมาณนะให้เราแช่สะโพกได้นะถ้าเรามีสมุนไพรฤทธิ์เย็นอื่นๆเราก็ขยี้ลงไปด้วย นะพอประมาณแล้วเราก็นั่งแช่เลยถ้ามีน้ำมันเขียวก็ใส่สัก3 หยด
มันค้าง
นั่งแช่สะโพกวันละครั้ง แช่วันละครั้ง นะอันนี้มันจะช่วยถอนพิษในลำไส้ใหญ่ในช่องท้องต่างๆได้ดีแช่
ค้างค่ะค้างค่ะ
ค้าง โอ้ซูมค้างเน็ตค้าง ซูมค้างอะไร เน็ตมีปัญหาแล้วให้ทำไง อ้าวเน็ตค้าง อ๋อไลฟ์ออกปกติแต่มีปัญหาซูมที่นั่น
ค่ะ
เสียงเป็นปกติใช่ไหมแต่ว่าภาพสะดุดใช่ไหมภาพค้าง
หายเป็นพักๆค่ะอาจารย์
เอาเสียงหายเป็นพักๆเป็นที่โน่นหรือเปล่าว่างั้นนะ
ค่ะ ทั้งภาพทั้งเสียงค่ะ
ที่นี่ปกตินะว่างั้นนะถ่ายทอดก็ปกติไม่รู้ว่าซูมที่นู่นมีปัญหาหรือเปล่านะฝ่ายสื่อทางนู้นเช็คดูหน่อยนะ เช็คดูนะ
กำลังเช็คอยู่ค่ะ
ที่นี่ปกติดีอ้าวเอาพูดไปเรื่อยๆติดขัดแล้วก็แจ้งกัน นะ
ค่ะ
ลองแช่สะโพกช่วยอีกแรงนะลองดูนะทางนั้นนะทำวันละครั้งแช่ประมาณ 10-30 นาทีแล้วก็ปรับอาหารแบบนี้แหละ แล้วเวลาไปตรวจก็นั่นแหละก็ถึงเวลาก็ไปตรวจดูเรายังไม่ต้องให้เคมีอะไรก็ได้แล้วตรวจดูว่าคุณหมอช่วยตรวจดูหน่อยค่ะมันเป็นยังไงบ้างครับมัน ดีขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้ามันยุบลงโดยที่ไม่ต้องให้เคมีแล้วจะต้องให้ทำไมเล่า <laughs> แต่ถ้ามันจำเป็นต้องให้ก็ให้ไปก็ว่าไปแต่ถ้ามันไม่ต้องให้แล้วมันยุบลงได้มันก็จะดีกว่าไหม <laughs> นะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะ ทีนี้อาจารย์จะเล่าเรื่องนั้นสักนิดหนึ่งเล่าเรื่องผลเลือดต่างๆนี่นะเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องผลเลือดต่างๆผลเลือดมันจะออกมาอย่างไรก็ตามโดยหลักการของพระพุทธเจ้านั้นถ้าเรา สบายเบากายมีกำลังดีแสดงว่าผลเลือดทุกอย่างนั้นปกติสำหรับเรา เราไม่ต้องไปกังวลค่ามันเพราะว่าค่ามันเป็นค่าเฉลี่ยเท่านั้นนะ บางคนนะผลเลือดปกติหมดเลยแต่เราไม่สบายเนี่ยก็ถือว่าไม่สบายนะ ก็ถือว่าเรามีโรค ต่อให้ผลเลือดทุกอย่างปกติแต่เราไม่สบายก็ถือว่าเรามีโรค นะเพราะว่ามันก็ยังไม่ใช่สิ่งปกติของชีวิต แต่ถ้าเรา ถ้าร่างกายถ้าเราสบายเบากายมีกำลังดีนะถือว่าเราปกตินะ อันนี้โดยหลักการของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าปกติ ท่านเอาความจริงของชีวิตคือ คุณภาพ ของชีวิต สบายเบากายมีกำลังคือคุณภาพของสุขภาพคุณภาพของชีวิตตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านเอาตัวนี้ ส่วนเรื่องผลแลบเนี่ยมันเอาแน่ไม่ได้นะ ผลแลบนี่บางคนเนี่ยอาจารย์เคยอยู่ในวงการสุขภาพมาเนี่ย เราอยู่ในวงการสุขภาพมา30 ปีกว่าๆทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ในวงการสุขภาพ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย มีอยู่หลายครั้งที่ ผลเลือดมันปกติแต่รู้สึกไม่สบาย แต่ถ้าพอมันผิดปกติบ้างสูงบ้างต่ำบ้างมันกลับรู้สึกสบาย อันนี้ก็แสดงว่าไอ้สูงบ้างต่ำบ้างของคนคนนั้นน่ะคือปกติของเขา พอมาทำให้มัน ปกติแบบคนทั่วไป มันก็เลยไม่สบาย แต่พอปล่อยให้ผิดปกติจากคนทั่วไปมันกลายเป็นปกติของเขาเขากลับรู้สึกสบาย แบบนี้ก็มีนะ ผลแลบนี่มันมีผลเลือดต่างๆมันมีว่าปกติแบบคนทั่วไปแล้วเป็นปกติด้วยคือสบายดีด้วยอันนั้นถือว่าปกติของเขา แต่บางอย่างเนี่ยเขาจะมากเกินน้อยเกินแล้วสบายถ้าอยู่ในปกติแบบคนทั่วไปแล้วไม่สบายมากเกินน้อยเกินกลับสบายแสดงว่าไอ้มากเกินน้อยเกินนั่นแหละคือปกติของเขา เพราะฉะนั้นเอาความสบายเบากายมีกำลังเป็นหลักนั่นคือปกติของชีวิตเรา นะนั่นคือปกติของชีวิตเราก็ใช้ตอนนั้นเป็นหลัก นะ ถ้าเรารู้อย่างนี้เราไม่ต้องไปกังวลอะไรเอาตามพระพุทธเจ้าว่าเลยสบายเบากายมีกำลังนั่นแหละคือประสิทธิภาพสูงสุดของชีวิต นะอันนั้นเราจะแข็งแรงอายุยืนที่สุดที่อาจารย์ก็พิสูจน์ตามมาเช่นนั้น นะ เพราะงั้นแล้วก็หลายท่านก็ได้พิสูจน์ นะทางคุณหมอแผนปัจจุบันที่มีปัญญามีปฏิภาณก็จะเห็นสิ่งนี้เช่นเดียวกัน นะอย่างนี้เป็นต้นแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ก็ มันก็เป็นความจริงของแต่ละชีวิตที่มีภูมิไม่เท่ากัน นะแต่บางท่านก็เข้าใจดีคุณหมอแผนปัจจุบันหลายท่านก็เข้าใจดี นะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนการเคมีนั้น เราจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ความยินดีของเราถ้าเรายินดีจะทำเคมีบำบัดเราก็ทำนะถ้าเรายินดีที่จะไม่ทำเราก็ไม่ทำ นะก็อยู่ที่ความยินดีของเรา นะในความเป็นจริงแล้ว เคมีบำบัดนั้น ถ้าทำแล้วสบายนะแสดงว่าเป็นประโยชน์ต่อเรา ถ้าทำแล้วไม่สบายนะมันไม่เป็นประโยชน์ต่อเรา เราต้องประเมินนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกเหมือนกันหมด ถ้าเราใช้เคมีบำบัดแล้วเราสบายเราก็ทำถ้าเราทำแล้วเราไม่สบายเราก็ไม่ทำ นะอย่างนี้เป็นต้น นะยิ่งถ้าเราดูแลสุขภาพ แบบนี้ได้ดีได้ถูกต้องแล้วเราสบายดีมันจะเป็นสลายเนื้องอกสลายมะเร็งเอง เพราะชีวิตจะมีประสิทธิภาพสูงจะส่งเม็ดเลือดขาวไปสลายเนื้องอกสลายมะเร็งเขาจะไปโอบแล้วหลั่งเอนไซม์น้ำย่อยมาสลายเขาเรียกว่ากระบวนการฟาโกไซโตซิสก็จะขับเอาเนื้องอกมะเร็งออกไปได้สลายไปได้เช่นเดียวกันถ้าเราทำได้มีประสิทธิภาพดี นะ ส่วนการใช้แสงหรือว่าเคมีเนี่ย นะถ้าใครใช้แล้วสบายก็ใช้ไปใช้แล้วไม่สบายก็ไม่ควรใช้ การใช้แสงเคมีนี่นะ จริงๆมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะ จริงๆแล้วต้นเหตุชีวิตที่เป็นมะเร็งนั้นมีพิษกายมีพิษใจ ที่มากชีวิตเลยต้องเกร็งตัวบีบพิษออก แล้วทีนี้เกร็งตัวบีบพิษออกแต่พิษยังใส่ไปเหมือนเดิมพิษยังมากเหมือนเดิมชีวิตก็เลยผลิตเนื้อเยื่อเพิ่ม มาช่วยกันบีบเอาพิษออกมันก็เลยกลายเป็นเนื้องอกงอกไม่หยุดมันก็กลายเป็นมะเร็ง ก็เป็นอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราระบายพิษกายระบายพิษใจออกใส่ประโยชน์ทางกายทางใจเข้าไป นะชีวิตไม่มีพิษละมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่มีพิษแล้ว ไอ้เนื้อเยื่อที่ผลิตขึ้นมาบีบพิษออกนั้น ไม่ได้ต้องใช้อีกต่อไปเพราะไม่มีพิษต้องบีบออกชีวิตจะส่งเม็ดเลือดขาวไปสลายแล้วก็ขับออกจากร่างกายตามช่องทางต่างๆเนื้องอกและมะเร็งก็จะลดลงหรือหมดไปด้วยกลไกนี้ นะ ส่วนการฉายแสงหรือเคมีเข้าไปนั้น มันก็ทำลายเซลล์ทุกเซลล์เนาะทั้งเซลล์มะเร็งเซลล์ดีมันก็ทำลายหมด แล้ว ไม่ได้เกิดการกำจัดพิษในร่างกาย กลายเป็นพิษกายพิษใจยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ใส่พิษจากแสงจากเคมีเพิ่มเข้าไปอีก มันก็เลยทำให้ร่างกาย มันก็เลยทำลายเซลล์ทุกเซลล์ และบางครั้งมันมีวิบากร้ายถึงขั้นที่ว่า ชีวิตเลยต้องผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบเอาพิษออก พอผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบเอาพิษออกเลยกลับกลายเป็นมะเร็งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอเป็นครั้งนี้ก็หนักกว่าเดิมเพราะว่าพิษเดิมก็ไม่ได้แก้พิษใหม่ก็ใส่เข้าไปด้วย มันก็เลยที่คุณหมอพูดว่าถ้ามันเป็นครั้งที่สองที่สามมันแก้ยาก ที่มันแก้ยากไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าไปใส่พิษเพิ่ม <laughs> มันก็เลยร้ายกว่าเดิม นะแต่ถ้าไม่ใส่พิษเพิ่มได้ก็ดี แต่ถ้ามีวิบากร้ายทีนี้นะมีวิบากบีบบังคับว่าจะต้องทำ ถ้ามีวิบากใดๆก็แล้วแต่ เช่นถูกบังคับด้วยใครก็แล้วแต่ที่จะต้องทำเคมี นะถ้ามันมีวิบากจะต้องทำอย่างนั้น จะทำยังไง ถ้ามันมีวิบากต้องทำจริงๆเนี่ยให้เรากล้าทำยินดีทำเลยกล้าทำยินดีทำเลยยินดีชดใช้วิบากเลยรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นแล้วก็ทำแพทย์วิธีธรรมควบคู่ไปเลย ชีวิตเราก็จะปลอดภัย นะอย่างนี้เป็นต้นนะอ้าวอาจารย์ก็แนะนำไปอย่างนั้น โอเคนะ อ้าว แต่คำตอบไหม
อาจารย์รบกวนอีกคำถามหนึ่งนะคะ พอดีตรงเท้าค่ะ ตรงหน้าเท้าค่ะ อยู่ระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรตรงนิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะค่ะ
อืม
ประมาณขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งอะค่ะ มันมีปุ่มเหมือนกับกระดูกมันงอกอะค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ไปใส่ใจดูตั้งนานแล้วประมาณน่าจะประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ
อืม
แต่มันไม่เจ็บไม่อะไรนะคะ ก็เลยจะถามอาจารย์ว่าเรามีวิธีทำยังไงให้มันสลายไปหรือเปล่าคะ
อืม พิษมันดันออกทางเส้นลมปราณตับอันนี้ครับนั่นอาจจะเรียกว่าจุดสิงเจียน จุดของเส้นลมปราณตับ ชีวิตเราดันพิษออกไปทางเส้นลมปราณตรงนั้นแล้วก็ไประบายออกตรงนั้นแหละนั่นเป็นจุดกดจุดฝังเข็มเลยแหละนะของหมอจีนที่จะระบายพิษออกจากตับหรือออกจากร่างกายของเราไม่ว่าร่างกายอยู่ส่วนไหนแต่พิษมันก็ดันออกตรงนี้ได้ นะพิษมันไปตกค้างตรงนั้นเยอะ ถ้าเราทำสองอย่างหนึ่งแล้วก็กัวซาหรือพอกสมุนไพรถ้าเราทำแล้วรู้สึกสบาย นะพอกสมุนไพรก็ได้แช่เท้าในน้ำสมุนไพรก็ได้ทาสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ได้ อาจารย์ดูแล้วเป็นภาวะร้อนเกินจะทาสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ได้ทาน้ำมันเขียวก็ได้ ทายาหม่องเย็นนั่นก็ได้ นะขี้ผึ้งเย็นน้ำมันเขียวก็ได้พอกด้วยสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ได้ทำมันก็ได้ให้ถอนพิษร้อนออกนะแช่เท้าในน้ำสมุนไพรก็ได้นะแต่ละวัน นะแล้วก็นวดนวดเบาๆแล้วมันอย่าไปใจร้อนว่ามันต้องยุบเร็วๆมันจะยุบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอาจจะนวดเบาๆหน่อยนวดนวดเท่าที่สบายนะกดจุดหรือนวดเท่าที่สบายเพื่อระบายพิษออกช่วยเขา นะ พอพิษเขาเบาบางแล้วไอ้ลักษณะนั้นมันจะยุบลงไปเองหายไปเอง มันจะยุบไปหายไปเขาจะสลายทิ้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ตอนนี้มันต้องผลิตเป็นเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นมาช่วยกันบีบเอาพิษออก เท่านั้นเอง แต่ถ้าพิษเราน้อยแล้วมันก็ไม่ผลิตขึ้นมาแล้วมันก็จะนิ่มๆแล้วก็สลายไปในที่สุด นะ มันก็จะไม่อยู่ต่อไป นะ เราก็ถอนพิษด้วยวิธีอื่นๆร่วมด้วยนะปรับสมดุลในชีวิตไปนั่นแหละ นะปรับสมดุลกายใจไป นะกายก็กินอาหารให้ดีกินสมุนไพรให้ดีระบายพิษออกให้ดีกายบริหารให้ดีใจก็ นะใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส นะด้วยโลกุตระอริยธรรมไปเป็นลำดับนั่นแหละทำไปมันจะเข้าไปแก้ปัญหาเอง นะแล้วบริเวณเหล่านั้นอาการก็จะลดลง ในเบื้องต้นในเมื่อเราทำองค์รวมอย่างนี้แล้วเฉพาะจุดนั้นเราก็ ระบายพิษออกตามที่อาจารย์แนะนำไปนั้น นะมันก็จะค่อยๆนิ่มไปแล้วก็สลายไปในที่สุดเพราะมันไม่มีพิษถ้าเราทำได้ดีมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สาธุ